ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
พลอากาศเอกอดิศักดิ์ กลั่นเสนาะสมาชิกวุฒิสภาพร้อมคณะ ลงพื้นที่พบปะประชาชน ในโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนางพรเพชรเขมวิรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ให้การต้อนรับ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นและประชาชน ได้นำเสนอข้อมูลปัญหาต่างๆในพื้นที่ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ โดยการลงพื้นที่พบปะประชาชนในครั้งนี้ มีผู้แทนจากอบต.เนินกว้าว อบต.โกรกพระ อบต.บางประมุง อบต.เนินศาลา อบต.บางตาหงาย และอบต.ศาลาแดง ได้นำเสนอข้อมูลปัญหาต่างๆ ได้แก่การแก้ไขปัญหาอุทกภัยและภัยแล้ง การบริหารจัดการน้ำ การเพิ่มประสิทธิภาพ การแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำทางการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง และโครงสร้างพื้นฐานจากนั้นได้เดินทางไปที่กลุ่มเกษตรกรปลูกผักไร้สารพิษ บ้านท่าซุดหมู่ที่ 2 ตำบลบางประมุง อำเภอกรกพระ จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อพบปะประชาชนและเยี่ยมชมการดำเนินการของกลุ่มเกษตรกร ทั้งนี้โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง จังหวัดนครสวรรค์ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น และประชาชนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ได้นำเสนอข้อมูล สะท้อนข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะเพื่อคณะสมาชิกวุฒิสภาจะได้นำข้อมูลต่างๆไปวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาต่อไป นายรัฐพล ธุรพันธ์ นายอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีคนใหม่ เดินทางเข้ารับตำแหน่งโดยได้เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำที่ว่าการอำเภอพัฒนานิคม จากนั้นได้พบปะพูดคุยกับหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และผู้นำชุมชนที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดี และร่วมให้การต้อนรับ ณ บริเวณที่ว่าการอำเภอพัฒนานิคม โดยนายรัฐพลธุระพันธ์ก่อนหน้าดำรงตำแหน่งนายอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและได้ย้ายมารับตำแหน่งนายอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีพร้อมกล่าวกับผู้นำชุมชนและประชาชนว่าจะเน้นย้ำจะดำเนินแนวทางการพัฒนาให้ตรงกับความต้องการของประชาชนและพร้อมที่จะรับใช้ชาวอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีในทุกเรื่อง ที่หาดแหลมปะการังตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานายเถลิงศักดิ์นุชประหารรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดการแข่งขันเขาหลักลันฮาฟมาราธอน 2022 เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายสร้างเสริมสุขภาพและกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่พร้อมจัดหารายได้ส่วนหนึ่งให้กับโรงพยาบาลตะกั่วป่าโดยมีนายอุทิศลิ่มสกุลผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงานายพงศกรเกตประภากรประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพังงานายสวัสดิ์ตันเก่งนายกเทศมนตรีตำบลคึกคักผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและนักวิ่งทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 1,000 คน โดยนายเลิกศักดิ์ปนกลิ่นนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดพังงากล่าวว่าการแข่งขันวิ่งเขาหลักลันฮาฟมาราธอน 2022 ทางสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดพังงาได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงาและสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพังงารวมถึงเทศบาลตำบลคึกคักจัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Dive to the Nature ให้นักวิ่งได้สัมผัสเส้นทางวิ่ง unseen ทางธรรมชาติของเขาหลักโดยได้แบ่งประเภทของการแข่งขันออกเป็น 3 ระยะได้แก่ฮาฟมาราธอน 21 กิโลเมตร มินิมาราธอน 10 กิโลเมตร และฟันรัน 5 กิโลเมตรโดยมีผู้เข้าร่วมแข่งขันอายุน้อยที่สุด 3 ปีและอายุมากที่สุด 78 ปี ซึ่งการจัดกิจกรรมวิ่งในครั้งนี้จะทำให้พื้นที่จังหวัดพังงาได้แสดงศักยภาพทางธรรมชาติที่สวยงามตามยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวของจังหวัด Drive to the Nature และสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงกีฬาโดยรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งจะนำไปจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลตะกั่วป่า มูลนิธิกตตร.นนทบุรี 2563 ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีจัดพิธีบังคลาภิเษกผ้ายันท้าวเวสสุวรรณโนภายในพระอุโบสถวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารกรุงเทพมหานครโดยมีสมเด็จพระพุทธจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกกรรมการมหาเถรสมาคมวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารกรุงเทพมหานครเป็นประธานจุดเทียนชัยมงคล และสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร กรุงเทพมหานคร เป็นประธานดับเทียนชัยมงคล และพระเกจิภาวนาจารย์ดังแห่งยุคร่วมนั่งอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล โดยนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พิธีพุทธาภิเษก ผ้ายันท้าวเวสสุวรรณโน และนอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง พร้อมด้วยพลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วัชรมงคล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี ดร.ชัยรัตน์จำนงการ ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดนนทบุรีภาคประชาชนและคณะ รวมถึงแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมในพิธีพุทธาภิเษกเป็นจำนวนมาก
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
มนต์เสน่ห์ของจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงค่ำคืน จะมีพ่อค้าแม่ค้านำรถจักรยานยนต์พ่วงออกเร่ขายปลาหมึกแห้งเสียบไม้ปิ้งขาย ไปตามร้านอาหาร งานวัด งานสังสรรค์ต่างๆ และตามบ้านเรือน นายสมพรเดชาวงศ์กล่าวว่าช่วงปกติกลางวันตนเองจะขายผลไม้ตามฤดูกาลท้ายรถกระบะ พอในช่วงกลางคืนก็จะใช้รถจักรยานยนต์พ่วงคู่ใจนำปลาหมึกแห้งนำมาเสียบไม้ขายไม้ละ 20 บาท และปลาหลายชนิดที่นำมาปิ้งรับประทานได้ โดยในช่วงค่ำก็จะขับรถออกตระเวนไปพร้อมกับภรรยา ไปตามถนนเส้นทางในหมู่บ้าน ร้านอาหารต่างๆในเขตอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ หรือจะไปตามงานวัดที่มีการจัดงาน และในช่วงอากาศหนาวเย็นในช่วงนี้ยิ่งขายดี ทำให้มีรายได้อย่างน้อย 1,000 บาทต่อคืน
ไอ้ส้มผลไม้
อืม
ช่วงนี้ผลไม้ไม่มีมีแต่ส้มส้ม
ครับ
ก็ เลยมาขายปลาหมึกนี่แหละ
อืม แล้วแบบ
มันเป็นหน้าเนี่ยขายดี
อืม
หน้างานพวกงานปอยหลวงงานกฐิน งานแต่งงานไม่ได้งานศพก็ขายได้
อืม
ก็รายได้ต่อวันก็ไม่แน่ไม่นอน ก็วันก็500 1,000 2,000แล้วแต่ยอดขาย 3,000ก็หารครึ่ง
อืม
ถ้าขาย 2,000ก็ได้1,000 บาท หักค่าน้ำมันสองคนถ้ากินก็แค่นี้ <laughs> มันเป็น ที่อื่นไม่มีอ่ะกรุงเทพไม่มี อย่างเงี้ยไม่มีอ่ะ <laughs> มีก็มีตามปั๊มน้ำมันมีตามเนี้ยถ้าตามงานตามอะไรแค่นั้นเอง ถ้าตามวงลงเล่าตามหมู่บ้านนะไม่มีอ่ะ มีที่เชียงใหม่เนี่ย
ตามนโยบายของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ปราบปรามกลุ่มองค์กรอาชญากรรมที่กระทำความผิดในโลกออนไลน์ทุกรูปแบบที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน โดยชุดลาดตระเวนออนไลน์กองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล ได้รับแจ้งทางเพจสืบสวนนครบาล IDMB ให้ช่วยสืบสวนติดตามจับกลุ่มตัวนายกรันกฤษชวดชุมหรือนายปอหรือโค้ชจอนร้อยลีลาซึ่งมีอาชีพเป็นครูสอนเทรดหุ้นแต่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนจำนวนมากมีมูลค่าความเสียหายมากกว่า10 ล้านบาท ซึ่งจากการตรวจสอบทราบว่านายปอเป็นคนพื้นเพที่อำเภอปลายพญาจังหวัดกระบี่จากนั้นได้เริ่มเดินสายฉ้อโกงทางออนไลน์เปลี่ยนถิ่นที่อยู่ไปอยู่ในพื้นที่ของตำบลแม่เหียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อปกปิดตัวตนที่แท้จริงจนกระทั่งได้ผันตัวมาเป็นครูสอนเทรดหุ้นโดยใช้ชื่อเรียกตนเองว่าโค้ชจอนแอบอ้างว่ามีความเชี่ยวชาญด้านการลงทุนเกี่ยวกับหุ้นโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวได้ที่บริเวณริมถนนประตูขาวตำบลคลังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลประวัติการกระทำความผิดพบหมายจับจำนวน3หมายจับ โดยในชั้นจับกุมผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธทุกข้อหาทุกหมายจับ โดยเผยว่าหลังจากที่เรียนจบได้ทำงานเป็นพนักงานจัดซื้อจากนั้นก็ได้ผันตัวมาเป็นพ่อค้าออนไลน์และทำธุรกิจอีกหลายอย่างจนกระทั่งได้เริ่มเข้าสู่การเทรดหุ้นแต่ด้วยราคาหุ้นตกทำให้ไม่มีเงินไปคืนคนอื่นจึงตัดสินใจตัดช่องทางการติดต่อส่วนการฉ้อโกงขายพระนั้นอ้างว่าเป็นคนที่มีความรู้เรื่องพระไม่ได้มีเจตนาฉ้อโกงแต่อย่างใด เจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนสน.พระโขนงเพื่อดำเนินการส่งศาลต่อไป ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนายพัชรพลเจริญภักดีประธานเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปปป.ร้องทุกข์ถึงพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการปปป.ตรวจสอบเอาผิดข้าราชการกระทรวงเกษตรบางคนที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบด้วยการนำรถยนต์ของทางราชการไปใช้ส่วนตัวรวมทั้งขยายผลเอาผิดขบวนการของข้าราชการรายนี้ด้วย โดยนายพัชระเปิดเผยว่าตนได้เรียนถึงนายกรัฐมนตรีว่ามีข้าราชการระดับ 10 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บางคนประพฤติมิชอบมีการนำความลับของทางราชการออกมาเผยแพร่และมีการส่งต่อทางแอปพลิเคชัน LINE ซึ่งเป็นการกระทำความผิดทางมาตรา 157 มาตรา 161 มาตรา 322 และ 323 ซึ่งตนได้นำกรณีดังกล่าวมาร้องทุกข์กล่าวโทษให้ผู้บังคับการปปป.ดำเนินการเอาผิดไปเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมา และต่อมาก็ได้พบเห็นการกระทำผิดของข้าราชการกระทรวงเกษตรคนดังกล่าวเพิ่มโดยพบว่ามีการใช้ตำแหน่งหน้าที่เบียดบังเอาทรัพย์สินของทางราชการไปใช้ส่วนตัว คือนำรถยนต์ของกระทรวงไปสนับสนุนเอกชนเป็นการกระทำโดยมิชอบเพราะมีการเบิกเงินหลวงเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงด้วย ซึ่งทางสำนักนายกรัฐมนตรีได้รับเรื่องดังกล่าวไว้ตรวจสอบแล้ว และที่ตนมาวันนี้ก็ได้นำพยานหลักฐานมาแจ้งความร้องทุกข์ให้ผู้บังคับการปปป.ดำเนินการเอาผิดกับข้าราชการรายนี้เพิ่มอีกหนึ่งสำนวน จากการนำเอาเรื่องประพฤติมิชอบของข้าราชการกระทรวงเกษตรมาร้องทุกข์กล่าวโทษจนตัวเองถูกกดดันโดยมีอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีรายหนึ่งกับอดีตสวท่านหนึ่งมาร้องขอให้หยุดการตรวจสอบข้าราชการระดับ 10 กระทรวงเกษตรแอบอ้างว่านายกขอร้องซึ่งตนก็ได้มีการตรวจสอบไปแล้วไม่เป็นความจริงและจะได้ดำเนินการเอาผิดต่อไปให้ถึงที่สุด
หลังจากเมื่อวันที่ 25 นี่นะฮะตุลาคม ซึ่ง ผมเองไปกราบเรียนนายกรัฐมนตรี เรื่องมีข้าราชการ 40 กระทรวงเกษตรบางคนเนี่ย ประพฤติมิชอบ นำความลับราชการมาเผยแพร่ต่อเอกชน แล้วก็ มีการกระทำความผิดอื่นๆอีก รวมทั้ง มีการใช้พาหนะทางราชการ ไปสนับสนุนเอกชนโดยมิชอบนะครับ ก็ปรากฏว่าผมก็ถูกกดดันมาตลอด ล่าสุด เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา มีนักการเมือง ประเภทจิ้งจก ก็โทรเรียกผมไปที่ ศูนย์การค้าแห่งหนึ่ง บอกว่า ข้าราชการ 40 คนนี้เป็นคนของเขา เขาเป็นคนไปขอให้นายกลุงตู่ให้เป็น 40 นะพูดตรงๆเลยเขาก็บอกว่านายอ่ะหมายถึงนายกลุงตู่เนี่ย ให้ผมถอนเรื่อง ภายในวันที่ 29 พฤศจิกา ก็สงสัยว่าเอ๊ะผู้ช่วยรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นแล้วพ้นไปนานแล้วพอสมควรแล้วก็ ไอ้สวที่มาหาผมก็ พ้นสภาพสวไปแล้ว แล้วมากล่าวอ้างนายกลุงตู่ซึ่งท่านเนี่ยเอาจริงกับการทุจริตคอร์รัปชัน ปราบ ของเถื่อนหวยเถื่อนบัตรปลอมนะฮะ เราก็เช็คตรวจสอบไปว่าไอ้ผู้ช่วยรัฐมนตรีขณะนี้ที่มากล่าวอ้างว่ามันเกี่ยวข้องกับลุงตู่หรือสำนักนายกไม่เกี่ยวครับผมก็รู้สึกไม่ปลอดภัยครับวันนี้ก็เลยต้องมาแจ้งความเพิ่ม จากเดิมนะฮะมาเป็น จากเดิมมาเป็นชายรถมีชอบนะครับแล้วก็หลายๆกรรมก็ขอให้ทางกองปราบเนี่ย ขยายผลครับ แต่ก็ต้องกราบเรียนยืนยันพี่น้องชาวนาว่า ตามที่อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีคนนี้ไปปล่อยข่าวทั่วภาคเหนือเชียงรายเชียงของว่า เขาเป็นคนเชิญ นายกลุงตู่ลงพื้นที่นะไม่จริงครับผมมีหลักฐานประกอบแต่ไม่โชว์นะฮะ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ท่านจำคุณหมอปรีชาได้ไหมคะนายแพทย์ปรีชาที่เป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมแล้วไปผ่าตัดตัดสินใจผ่าตัดไม่ผ่าตัดดีอะค่ะ
จำได้เลยครับท่านเป็น
ค่ะ
หมอเด็กคือกุมารเวชเป็นอาจารย์หมอเลยเป็นอาจารย์ที่เก่งท่านหมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ย
ค่ะ
ทับเส้นประสาทเป็นรูปตัวเอสเลย
ค่ะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าผ่าตัดหายไม่หาย50-50 go no go go no go
อืม
50-50 แต่เนื่องจากท่านเป็นหมอ
ค่ะ
ท่านก็ตัดสินใจผ่า
ค่ะ
หวังว่า50ที่ท่านได้นะเดินได้
โอ้โฮ
แต่ผลออกมา
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้
โอ
เดินไม่ได้ท่านก็ไม่ว่าหมอนะเพราะท่านบอกว่ารู้แล้ว
้ ค่ะ ใช่ ค่ะ
go no go ภาษาทหาร go no go ว่าจะ
50-50 อยู่แล้ว
ค่ะ
หายไม่หายเนี่ย
ค่ะ
ก็ท่านก็จ้างพี่เลี้ยงมาดูต้องพยุงเข้าห้องน้ำอะไรต่ออะไรสารพัด ท่าน คุยกับแฟนๆช่อง 13 สยามไทยเลยว่าท่านเป็นหมอแผนปัจจุบันท่านไม่ได้สนใจ
เรื่องสมุนไพร
เรื่องสมุนไพร
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ในสายตาเลย
อืม
แต่เมื่อมันไม่มีทางเลือกแล้วกดทีวีดูช่อง
ค่ะ
13ท่านก็เลยสั่งมาดื่ม แค่ ขวด
ที่สอง
ที่สอง ไม่ได้คิดอะไรจะไปเข้าห้องน้ำ พี่เลี้ยงที่ดูแลอยู่ข้างล่างจะเรียกก็เกรงใจก็เลยลองพยายามสิเดินได้นี่
โอ้โห
เดินได้เลยนี่เลยเดินได้เลยบอกเอ้านี่มันกั้นตองล้วนๆเลยนี่ก็บอกว่าโอ้โห
ค่ะ
เอา ช่อง3ไปไอ้ช่อง13ไปคุยเลยว่า เนี่ย ตัวคุณหมอเองเนี่ยที่ไม่เห็นสมุนไพรอยู่ในสายตา เพราะเป็นหมอแผนปัจจุบันเป็นอาจารย์หมอ มาหาย เพราะ
สมุนไพร
สมุนไพร
ค่ะ
เอาไปดูกันว่า คุณหมอปรีชาว่าไง
ค่ะ
เปิดโดยเจอโดยบังเอิญ
โดย
ก็ผมก็สนใจงานวิจัย นะ ก็ทำวิจัยงานหลายๆอัน ก็รู้สึกว่า
เชื่อว่ามีขั้นตอนการวิจัย
ใช่
ทั้งที่คุณหมอเองก็ไม่ได้สนใจเรื่องสมุนไพรมาก่อน
ไม่ได้สนใจเลย ไม่รู้เรื่องเลยหมายเรียนวิชาเราก็จะตายอยู่แล้วมันก็ปึก
คนละอย่างแล้วโอ้ เพียงแต่ว่า
เยอะแยะนะ
ใช้ดุลยพินิจว่าการค้นคว้าในสิ่งที่เป็นไปได้
ใช่ครับ
ตัวนี้มาจับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ ลองสั่งยามาทานดู
คุณหมอโทรด้วยตัวเองเลยนะฮะ
โทษด้วยตัวเองเลยทาน15 ซีซีเช้า15 ซีซีก่อนนอน
ครับ
ใช่ไหมก็ทานเนี่ย เสร็จแล้วก็มันก็ภายในเดือนแรกมันไม่ค่อยรู้สึกอะไรหรอก
ครับขวดแรก
ขวดแรกไม่รู้สึกอะไรหรอก
ครับ
ก็ ทานแบ่งกันกับภรรยา2 คนทานเท่าๆกัน
<laughs> ครับ
ก็ทาน
คุณหมอมารู้สึกว่ามันผิดปกติดีขึ้นอย่างผิดปกติ
แล้วค่อยดีขึ้นนะ
ขวดไหนฮะ
ดูขวดไหนใช่ไหมคิดว่าเป็นขวดที่2
ขวดที่สอง
ครับ
มันเริ่มจากอะไรก่อนคุณหมอที่ว่าดี
คือ เริ่มจากอะไรนะ คือรู้สึกว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ยมันมีแรงมากขึ้น
อ๋อเหรอครับ
ครับ
อือฮึ
มันทำงานได้กระฉับกระเฉงขึ้น
จากที่เดินลำบาก เคลื่อนย้ายยาก
ครับ ยาก
มันกลับกระฉับกระเฉงขึ้น
ขึ้น
ได้ดังใจหน่อยใช่ไหมครับอืม
คือผมจะลุกเนี่ยนะก็มันก็เจ็บละ
ครับ
ใช่ไหมเวลาลุกเราก็ต้องฝืน ลุกขึ้นนั่งลุกขึ้นยืน แล้วเดินเข้าห้องน้ำ ก็ต้องมีคนประคองไป วันหนึ่ง เอ๊ะเด็กคนงาน เขายังไม่อยู่ยังอยู่ข้างล่างอยู่ จะเรียกขึ้นมาก็ เราเข้าห้องน้ำเองมาเดินเข้าห้องน้ำไปเองเลย
ไม่ทันใจ เดินได้เลย
เดินได้เลย แล้วค่อยเดิน
หลังจากกิน ดื่มสมุนไพร
ขวดที่สองไงดื่มไปขวดที่สอง
คนที่สอง มันมีแรงขึ้นครับ
ครับ
ค่ะ
รู้สึกมันมีแรงขึ้นไปเข้าห้องน้ำ
ทีนี้คุณหมอก็เลยได้อนุมานได้เลยว่า ไอ้ตัวสมุนไพรตัวเนี้ยมันไปสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง อย่างนั้นไหมครับ
นึกว่า
นึกว่าอย่างนั้นแน่ใช่ไหมครับ
ถ้าเท่าที่อาจารย์นั่นอธิ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ดูทีวีช่อง 13 สยามไทยทางมือถือชัดแจ๋วเลยครับชัดแจ๋วเลยกด 13 live tv .com อีกทีนะครับ 13 live tv .com ดูมือถือได้เลยชัดแจ๋วเลยอยู่ตรงไหนดูได้หมดเลยไม่ใช่จะอยู่เฉพาะเมืองไทยนะครับไปเที่ยวต่างประเทศดูได้หมดเลยฮ่องกงญี่ปุ่นอเมริกาดูได้หมดที่ไหนมีเน็ตดูได้เลยอย่าลืมนะครับ ดูบนมือถือชัดแจ๋วครับ
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเข้าชม ช่อง 13 สยามไทยนะครับ สามารถดูในมือถือได้นะครับขั้นตอนแบบนี้เลยนะครับอันดับแรกนะครับก็เข้าไปที่ Google นะครับในโทรศัพท์ของเรานะครับ Google Chrome นะฮะ เข้าไปที่โทรศัพท์นะครับแล้วก็พิมพ์นะฮะ13นะฮะพิมพ์ตามนี้เลยครับ LIVE นะครับแล้วก็ tv.com com นะครับ นะแป๊บนึงนะฮะ com นะฮะ เนี่ยแล้วก็กด search เลยครับ เราก็จะเจออันแรกนะครับก็คลิกเข้าไปเลยฮะ นี่ฮะขั้นตอนง่ายๆแบบนี้ครับทุกท่านสามารถรับชม ช่อง 13 สยามไทยได้นะฮะ นี่ฮะกด play เลย
บรรเลงเก่งเนี่ยนะครับเจอเราแล้วก็เห็นความสามารถของเราที่เราไปแสดงนะครับ
แบบนี้นะครับง่ายๆครับ